เจ็ด วิธีไล่ฝ้าช่วงหน้าฝนมีอะไรบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง ปรับอุณหภูมิภายในรถ หากฝ้าขึ้นจากด้านในให้เร่งแอร์ขึ้น หากฝ้าขึ้นจากด้านนอกให้ลดความเย็นลง สอง ปรับทิศทางช่องลม ไม่ควรหันช่องลมไปทางกระจก เพราะอาจจะทำให้ฝ้าขึ้นได้ง่าย สาม ลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อระบายความชื้นในห้องโดยสาร สี่ ใช้ที่ปัดน้ำฝน ในกรณีที่เป็นฝ้าจากด้านนอก สามารถใช้ที่ปัดน้ำฝนปัดฝ้าออกได้เลย ห้า ใช้ผ้าสะอาด หากฝ้ายังไม่หายใช้ผ้าเช็ดกระจกได้ หก กดปุ่มไล่ฝ้า กรณีเป็นฝ้ากระจกหลัง สามารถกดปุ่มไล่ฝ้าได้เลย เมื่อฝ้าหมดแล้ว เราก็กดปิดมัน เจ็ด ปรับช่องอากาศเข้า เพื่อลดความชื้น เมื่อฝ้าหาย เราก็ปิด เพื่อให้อากาศหมุนเวียนในรถเป็นปกติ